ชีวิตผมเนี่ย วนเวียนอยู่ใน Siriraj เนี่ยนานกว่าอยู่ที่บ้าน ในการที่เข้ามาอยู่ที่นี่นานๆเนี่ย เราก็ได้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในทางที่ดีขึ้นในทางที่ก้าวหน้าขึ้น ทั้งในด้านกายภาพ และด้านอื่นๆด้านกายภาพก็มีตึก ต่างๆเกิดขึ้น แม้กระทั่ง ไอ้หอผู้ป่วย ซึ่งแต่ก่อน ถ้าท่าน เคยอยู่ใน Siriraj มาก่อนท่านก็จะเห็นหอผู้ป่วยตึกดิฟทีเรีย นะฮะเป็นเรือนไม้ ห้องเรียนก็ยังเป็นเรือนไม้อยู่หลายตึก ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงในด้านกายภาพเป็นตึกเรียนที่ทันสมัยแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ ก็ทัดเทียมได้กับสากล ทางด้านวิชาความรู้ ทางด้านอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ผู้สอนเนี่ย มีอาจารย์ที่ไปศึกษาต่างประเทศกลับมาอาจารย์เดิมบ้างที่ศึกษากลับมาแล้วตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลก ท่านก็ยังสอนอยู่ ท่านตรงนี้ก็มีประสบการณ์ที่ มากมาย ที่จะสั่งสอนพวกนักศึกษาให้ได้รับความรู้ ที่แม้แต่ทั้งเป็นประสบการณ์แต่ก็เป็นเรื่องที่ทันสมัย อาจารย์ใหม่ๆที่กลับมาจากต่างประเทศก็ได้นำความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มพูนวิชาการ ในด้านการเรียนการสอนเนี่ย นับได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หลังจากที่มีการ ประมาณปี 2500 เนี่ยก็มีการ ประชุมสัมมนาเรื่องแพทยศาสตร์ศึกษา ก็ได้นำการศึกษา แผนค่อนข้างใหม่เข้ามา เกี่ยวโยงกันในการศึกษาแพทย์ มีการที่จะ เพิ่มหลักสูตรหลังจากที่จบแล้วให้เป็นแพทย์ฝึกหัด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีตลอดเวลา ปูชนีบุคคลปูชนียาจารย์ที่ผม เคารพนับถือ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามท่านอยู่ตลอดเวลาคือท่านอาจารย์หมอสุด แม้กระทั่ง หมอสุดแสงวิเชียรแม้กระทั่งท่านเกษียณอายุไปแล้วท่านก็ยังนั่งทำงานอยู่ในห้องพิพิธภัณฑ์ Siriraj ของท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ก็นับว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประทับใจ ทำให้ เราอยากจะดำเนินรอยตามท่านจากนั้น เราก็อยากให้อาจารย์ Siriraj หลายๆท่านที่ยังมีกำลังวังชามีความคิดมีสติปัญญาและมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เนี่ยได้ออกมาช่วยการทำงานในลักษณะนี้ต่อไป